อัปเดตข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรอบค่ำประจำวันที่ 8 พฤษภาคม เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลปีศาจแดงทุกท่านนะครับกับข่าวรอบค่ำประจำวันที่ 8 พฤษภาคม รอบค่ำวันนี้ครับเช่นเดิมเรามากันที่เรื่องราวจากทางเว็บไซต์สโมสรกันก่อน โดยเกมพรีเมียร์ลีกวันพรุ่งนี้ครับซึ่งทางทัพปีศาจแดงจะต้องยกพลบุกไปเยือนวิลล่าพาร์คของแอสตันวิลล่าโดยแมตช์ดังกล่าวนี้หากว่าแฮร์รี่แม็กไกวร์ได้ลงสนามต่อเนื่องครบ 90 นาทีเต็ม ก็จะทำให้เขาทำลายสถิติอันยั่งยืนของแกรี่พาลิสเตอร์เอาไว้ที่ 71 นัด โดยตัวแฮร์รี่แม็กไกวร์เองเคยจะทำลายสถิติดังกล่าวนี้แล้วตั้งแต่สัปดาห์ก่อน หากว่าเกมกับลิเวอร์พูลไม่ถูกเลื่อนออกไป อย่างไรก็ตามเจ้าของสถิติอย่างแกรี่พาลิสเตอร์ก็ได้ออกมาระบุว่า เขารู้สึกพอใจและก็ยินดีอย่างมาก หากว่าแฮร์รี่แม็กไกวร์จะทำลายสถิติของเขาได้ในเกมกับแอสตันวิลล่าโดยแกรี่พาลิสเตอร์ได้ให้สัมภาษณ์กับทางเว็บไซต์สโมสรว่า ผมรู้สึกดีใจนะที่จะได้เห็นใครคนหนึ่งทำลายสถิติของผมลงได้แล้ว ผมยังจำได้แม่นเลยนะในเกมที่ผมถูกเปลี่ยนตัวออกในช่วงพักครึ่งแรก เพราะว่าโดนผู้เล่นของแอสตันวิลล่านี่แหละ น่าจะเป็นเอียนเทเลอร์ที่เข้าเสียบหนักใส่ผม จนทำให้ผมเจ็บหนักและเล่นต่อไม่ไหว ซึ่งแมตช์ดังกล่าวนี้เองที่นักวิจารณ์อย่างอารันแฮนเซนเคยพูดประโยคคลาสสิกเอาไว้ว่า คุณไม่มีทางคว้าแชมป์ได้หรอกกับบรรดาผู้เล่นดาวรุ่งเหล่านี้ และเกมนั้นเราก็แพ้แอสตันวิลล่าไป 3-1 ซึ่งเป็นแมตช์เปิดซีซั่น 1995 ด้วย เอาตามตรงนะผมก็ไม่เคยเอะใจหรอกว่าผมลงสนามต่อเนื่องไปมากกว่า 71 เกมในลีกแล้ว แต่ที่ผมทราบก็คือว่าผมเป็นนักเตะคนแรกของศึกพรีเมียร์ลีกที่ลงสนามครบทุกนัดในซีซั่นนั้น แต่เอาตามตรงผมไม่เคยใส่ใจกับสถิติที่ว่าลงสนามต่อเนื่อง 71 เกมติดต่อกันหรอกนะ และตอนนี้แฮร์รี่แม็กไกวร์กำลังจะทำลายมันลงแล้ว ผมอยากจะชมว่าเขามีซีซั่นที่ยอดเยี่ยมมาก เป็นกัปตันทีมของสโมสร และผมก็ดีใจแทนเขามากจริงๆ ซึ่งมันก็แสดงเห็นว่าเขาเป็นคนบุคลิกแบบไหน เขาต้องรักษาร่างกายดีมากเลยนะ ไม่งั้นก็ต้องมีเจ็บกันบ้างแหละ ที่ผ่านมาเขาไม่เคยพลาดลงสนามเลยแม้แต่สัปดาห์เดียว เขาพร้อมมากจริงๆ แฟนผีรอได้เลย โอเลกุน่าโซชาระบุเองหลังเกมกับแอสตันวิลล่าวันอาทิตย์นี้ จะมีการเริ่มพูดคุยสัญญาใหม่กับเอดินสันคาวานี่ว่าเจ้าตัวจะตอบตกลงหรือไม่ วันนี้โอเลกุน่าโซชาได้ออกมาระบุเองเลยว่าหลังเกมกับแอสตันวิลล่าอาทิตย์นี้สโมสรจะมีการเริ่มพูดคุยกับทางเอดินสันคาวานี่อีกครั้ง ถึงตัวสัญญาฉบับใหม่ว่าเจ้าตัวนั้นจะเลือกอยู่กับทีมต่อหรือไม่ หลังสัญญาปัจจุบันของคาวานี่เหลือน้อยเต็มแก่แล้ว โดยโอเลกุน่าโซชาได้ให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นนี้ว่า เราไม่มี deadline ให้เขานะ แต่ยิ่งเขายิงได้เยอะมากเท่าไหร่ เราก็จะยิ่งเป็นทีมที่ดีมากขึ้นเท่านั้น และมันก็จะยิ่งเพิ่มโอกาสมากขึ้นที่เขาอยากจะมีความรู้สึกแบบนั้นอีกในซีซั่นต่อไป เท่าที่ทราบมาผมรู้มาว่าเราจะมีการพูดคุยกันอีกครั้งกับเอดิสันคาวานี่หลังเกมวันอาทิตย์นี้ บางทีถึงตอนนั้นเขาอาจจะตัดสินใจได้แล้วล่ะนะ สำหรับเอดินสัน คาวานี่ณตอนนี้ต้องยอมรับว่าเขากลายเป็นผู้เล่นสำคัญของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างแท้จริง และการประสานงานกันระหว่างเขาพอป็อกบาและก็บรูโน่ fernandes ตอนนี้ก็ลงตัวมากๆ แถมผลงานในช่วง 6 เกมหลังสุดก็ยิงไปมากถึง 7 ประตู และหากเรานับผลงานตลอดซีซั่นนี้ของเอดินสัน คาวานี่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเขาลงสนามให้กับทีมไป 34 นัด รวมคิดเป็นนาที 1,846 นาที เป็นตัวจริง 18 นัด เป็นตัวสำรอง 16 นัด ทำได้ถึง 14 ประตูและทำอีก 4 แอสซิสต์ เมื่อรวมแล้วทุก 102 นาทีจะต้องมีประตูจากเอดินสัน คาวานี่ที่มีส่วนร่วมอย่างน้อย 1 ประตู เรามากันที่ข่าวต่อไปนะครับ แอชลีย์ยังรับแปลกใจทำไมปีศาจแดงปล่อยลูกากูออกจากทีม วันนี้แอชลีย์ยังอดีตแบ็กซ้ายเปิดโลกเปลี่ยนของทัพปีศาจแดงครับได้ออกมาระบุว่าเขายังไม่เข้าใจเลยว่าทำไมแมนยูไนเต็ดถึงยอมตัดสินใจขายโรเมลูลูกากูออกจากทีมให้กับอินเตอร์มิลานไปเมื่อช่วง 2 ซีซั่นก่อน ทั้งที่ลูกากูนั้นมีความเป็นเพชฌฆาตอยู่เต็มตัว โดยแอชลีย์ยังได้ให้สัมภาษณ์กับ Sky Sports ถึงประเด็นดังกล่าวว่า ผมเคยให้สัมภาษณ์ทำนองนี้มาแล้วรอบนึงนะว่าผมก็ยังไม่เข้าใจทำไมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถึงปล่อยลูกากูออกจากทีม ไม่ว่ามันจะช้าหรือเร็วยังไงก็ตามแต่ลูกากูก็ได้พิสูจน์แล้วว่าหลายคนกำลังคิดผิด ในระหว่างที่เขาอยู่ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเขาก็ทำงานหนักมากเลยนะระหว่างซ้อม แต่ก็มีการพูดคุยกันว่าน้ำหนักของเขาดูมากเกินไป และดูเหมือนว่าเขาจะควบคุมเรื่องนี้ไม่ได้ แต่เขาก็ทำลายสถิติหลาย ๆ อย่าง และก็สร้างประวัติศาสตร์ที่อิตาลี เขาทำได้อย่างยอดเยี่ยมมากที่อินเตอร์มิลาน สำหรับผมแล้วเขาวิเศษมากเลยนะ แม้แต่กับในพรีเมียร์ลีกด้วยก็ตาม การออกไปเล่นที่อิตาลีและก็เจอความท้าทายในอีกรูปแบบหนึ่ง ซึ่งผมมองว่ามันเป็นตัวเลือกที่ถูกต้องมากแล้วสำหรับเขา เขาสมควรจะได้รับคำชื่นชมมากมาย สำหรับสถิติของโรเมลู ลูกากูสมัยที่อยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเขาลงสนามไปทั้งสิ้น 96 นัด ทำได้ 42 ประตู และหลังจากนั้นเขาตัดสินใจย้ายไปอยู่กับอินเตอร์มิลานเมื่อช่วงปี 2019 ก่อนจะลงสนามให้กับทัพเนรัสซูรี่ไปทั้งสิ้น 92 นัด ทำได้ 61 ประตู และในซีซั่นนี้เองเขาก็พาอินเตอร์มิลานคว้าสกูเดโต้ได้สำเร็จในรอบ 11 ปีของสโมสรด้วย พร้อมกับอดีตนักเตะของทัพปีศาจแดงอีก 3 ราย นั่นก็คืออเล็กซิส ซานเชส มัตเตโอ ดาเมียน และก็แอชลีย์ยัง เจอร์เกน คล็อปแสดงความเห็นอกเห็นใจโอเล่ กุนนาร์ โซชาที่เจอโปรแกรมถี่แบบนี้ ใน press conference ก่อนเกมที่ลิเวอร์พูลจะพบกับเซาท์แฮมป์ตันวันนี้นะครับ ทางเจอร์เกน คล็อปกุนซือของลิเวอร์พูลได้ออกมาเผยว่า เขาเองก็รู้สึกเห็นใจโอเล่ กุนนาร์ โซชา และก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ต้องลงสนามถี่ถึง 3 เกมภายใน 5 วัน โดยที่แมนยูไนเต็ดจะต้องบุกไปเยือนแอสตันวิลล่าคืนวันอาทิตย์นี้ และต่อด้วยเปิดบ้านเจอกับเลสเตอร์คืนวันอังคาร จากนั้นก็เปิดบ้านเจอกับลิเวอร์พูลในคืนวันพฤหัสบดี ซึ่งเป็นเกมที่เลื่อนมาจากช่วงสัปดาห์ก่อน โดยเจอร์เกน คล็อปได้กล่าวถึงประเด็นนี้ว่า เราได้รับการแจ้งเกี่ยวกับกระบวนการที่เกิดขึ้นแล้ว แต่ไม่ได้มีส่วนร่วมอะไรเลยจริงๆนะ ผมรู้สึกเห็นใจโอเลกุน่าโซชาเช่นกัน มันไม่ควรจะเป็นแบบนี้ แต่พูดตามตรงนะ มันก็ไม่ดีสำหรับเราเช่นเดียวกันแหละ ผมอยากจะแข่งให้จบตั้งแต่ช่วงสัปดาห์ก่อนมากกว่า ตอนนี้เรามี 5 เกมในช่วง 2 สัปดาห์สุดท้าย เพราะฉะนั้นมันก็คงไม่ดีเช่นกัน แต่มันก็เกิดขึ้นไปแล้ว และเราเองก็คงจะมาบ่นอะไรแบบนี้ไม่ได้ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเจดอนซันโชนะครับ วันนี้ทาง Daily Express ได้ออกมาระบุว่า แมนยูไนเต็ดยังคงวางเป้าไว้ที่เจดอนซันโชเป็นเป้าหมายแรกในช่วงซัมเมอร์นี้ ถึงแม้เมื่อวานนี้ทาง Sky Sport ออกมาตีข่าวว่า มีหลายสโมสรเช่นกันที่กำลังให้ความสนใจเจดอนซันโชและน่าจะเป็นคู่แข่งของแมนยูไนเต็ดในการแย่งตัวดาวเตะวัย 21 ปีรายนี้ในตลาดรอบซัมเมอร์ อย่างไรก็ตามทาง Daily Express ก็ยังเชื่อมั่นว่าแมนยูไนเต็ดจะทุ่มอย่างเต็มที่เพื่อดึงตัวเจดอนซานโชมาร่วมทีมให้ได้ เพราะว่านี่คือเป้าหมายอันดับหนึ่งของโอเลกุน่าโซชาในตลาดรอบนี้ ทางด้านเดวิดออนสไตน์นักข่าวคนดังจากเดลันติกก็ได้ออกมาระบุให้แฟนบอลปีศาจแดงได้พอใจชื้นบ้าง ด้วยเขาเชื่อมั่นว่าหากแมนยูไนเต็ดพร้อมจ่ายเงินให้กับดอร์ทมุนด์เรื่องนี้น่าจะจบได้ไม่ยาก ซึ่งเขาได้เผยถึงประเด็นของเจดอนซานโชกับแมนยูไนเต็ดว่า ผมคิดว่าในรายของเออร์ลิงบราวน์ฮาแลนด์เขาน่าจะเลือกอยู่ดอร์ทมุนด์ต่ออีกสักหนึ่งซีซั่นนะ ทว่าในรายของเจดอนซานโชผมมั่นใจว่าหากแมนยูไนเต็ดพร้อมจะจ่ายดอร์ทมุนด์ก็พร้อมจะจบเช่นกัน ผมเชื่อว่าความสนใจของแมนยูไนเต็ดที่มีต่อเจดอนซานโชน่ะมันไม่ได้หายไปไหน เพียงแต่ว่าตอนนี้พวกเขาได้แบ่งความสนใจไปที่ตำแหน่งกองหลังด้วยก็เท่านั้น ทุกอย่างยังคงเหมือนเดิมและก็พร้อมจะเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาเช่นกัน และหากว่าพวกเขาพร้อมจะทำข้อตกลงกับเจดอนซานโชเมื่อไหร่ พวกเขาจะเดินหน้าลุยทันที แต่ตอนนี้ก็ต้องรอถึงช่วงซัมเมอร์นี้แหละทุกอย่างน่าจะชัดเจนมากขึ้น หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผม และอย่าลืมไปกดไลค์ กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม